ไม่คุย
หมูมีขายไหม ไม่มีต้องไปซื้อที่ไหนคะเซเว่นมีไหม มีไหม ใส่ตะกร้าเป็นท่านใส่สะพูนเลยนะกระจายกระจายให้เต็มตะกร้าเดี๋ยวจะให้ทำทีละห้องอยากทำไหมคะ เพราะเสียงไทยเสียงไทย แล้วแต่เป๊ะปะเป๊ะปะ
ไม่ต้องบีบนะแค่หยดหยดหยดไม่ต้องบีบแค่หยดหยดให้ทั่วหยดให้ทั่ว เออให้ทั่ว โอเคเก่งมากครับ
ไม่ผมทั่ว
ให้ทั่วเลยลูกอยากให้ทั่ว อุ้ย
ซ้อมก่อนได้ไหม โอเค เกียร์เกียร์เอาให้ทั่วทั่ว
โอเค thank you thank you
คุยกันเบาเบาคุยกันเบาเบาเบาหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ
อันนี้ขออีก อันนี้ขออีก
ใส่ไปอีก ใส่ไป
อามี่
ใส่ไปในนี้
มาอยู่ ตัวใส่กล่องลูก